ยายด้วยบรรยายด้วย
อ้าว <laughs> พี่กบบรรยายเองเลยค่ะ <laughs> พูดไปขับไปพูดไปเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่กบไปตัดต่อเองนะ
<laughs> อุ้ยสวยนะ
อ่าเดี๋ยวพี่ตัดต่อเอง
เอาเอ๊ะตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
พี่เปิดกระจกให้หน่อย
ไปเลยไปเลย โอ้
อันนี้คือห้วย
โคตรสวยอ่ะ
อันนี้คือถนนที่สวยที่สุดในประเทศ
ห้วยเหวควายตก
ดู
สวยสวยสวย
อะไรนะเขาเขาไผ่ดำ
ต่อไปดำเชื่อมต่อครับอ่า
เขาไผ่ดำเชื่อมต่อขนอม
ที่ชน ใช่เดี๋ยวดูฮะ สวยปะดู
สวย
สวย
ดูถนนดิโอ้โห
อย่าเลย สุดยอดเลย
ไม่มาไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ตรงสะพานนั้นอย่างสวยเลย
เออจะพาเดี๋ยวจอดรถ
เอาแล้วมันมีจุดชมวิว
โอ
สวยมากสวยมาก
้วันนี้ทะเลสวยด้วย
ใช่ทะเลเงียบด้วย น้ำสวยด้วย
ก็เขาไม่ได้เปิดเสียงไงคะ
อ๋อ ลงแล้วดอกแดง
เห็นมีเห็นไหมมีเสาอากาศ เขาไม่ได้เปิดเสียงไงคะ มันก็เลยเงียบ
เออ
เหมือนวัดสระสี่มุมเลย
สวยสวยสวย
เอาเลย
เอาจริงๆนะ
ชมทิวทัศน์ป้ายบอกว่าชมทิวทัศน์ต้องต้องต้อง
เอ๊ะ
จุดชม
สวยมากเลยอ่ะ
จุดชมวิว
เฮ้ยจอดตรงนี้ก่อนรถจอดเต็มเลยเนี่ย
จุดไหม จอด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  เขาทำได้ดีมากเลย สวยมาก
เอาเขาอยู่เลนนู้นเราอยู่เลนนี้
นั่นไงมีทางเลี้ยว
เอาแล้ว
นี่ทางออกพี่กบ
นี่ทางออกต้องไปตรงนู้น
อ่านู้นนะ
จุดชมวิว
สวยสวยสวย
พี่กบต้องซื้อโกโปรสักตัว
เนาะ จริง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 
ตีหัว
สั่งแล้วมัน มันก่อน
โอ้เอ๊ะมันสวยทุกจุด